เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะ ให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง แล้วเราก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป หรือคล้ายๆเป็นท่อ ท่อ กลวงๆ ใสๆ คราวนี้เราก็น้อมใจของเรานะ ที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆ เรานำมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองนั่นนะตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนั้นขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งนอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางเข้าไปสู่ เส้นทางสายกลางภายใน เป็นทางมรรคผลนิพพาน เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เป็นเส้นทางความบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นเส้นทางการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค นี่เป็นจุดเริ่มต้น อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติ เราแค่ทำความรู้สึกว่าใจของเรานะ ไม่อยู่ที่บริเวณกลางท้อง แถวๆนี้ ประมาณเอา เพราะว่าฐานที่เจ็ดนั้นจะเห็นได้ ต่อเมื่อใจนะมันหยุดนิ่งสนิท ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เราก็จะต้องรู้จักเอาไว้ว่าหยุดตรงนี้ แล้วก็น้อมใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้ พร้อมกับกำหนดบริกรรมมณิมิตขึ้น เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเรา พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย แต่ให้กำหนดเป็นเครื่องหมาย ที่หยุดใจของเรานะ ว่าเป็นเครื่องหมายที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตา แก้วตาของเรา ถ้าเราไม่เคยสังเกตว่าแก้วตาของเราโตแค่ไหน ก็เอาว่าเราชอบขนาดไหนก็เอาขนาดนั้น อาจจะเล็ก เหมือนดวงดาวในอากาศ หรือโตขึ้นมาหน่อยเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันก็ได้ กำหนดบริกรรมนิมิตก็คือการนึกถึง ภาพทางใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้นึกอย่างสบายสบาย คล้ายๆกับเรานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคย นึกอย่างสบายสบาย เมื่อเรานึกถึง ผลมะนาว ผลส้ม แตงโมแอปเปิ้ลอะไรอย่างนั้น ซึ่งเราเคยเห็น ให้นึกธรรมดาสบาย ง่ายๆอย่างนั้นแหละ แต่ว่าแทนที่จะเป็นสิ่งนั้นก็มาเป็นดวงใสๆเพื่อให้ใจของเราเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าหยุดนี่แหละ ถึงจะทำให้ เราประสบความสำเร็จ ในการเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็ดับทุกข์ได้ เพราะได้กำหนดเป็นบริกรรมนิมิตตรงนี้ อย่างสบายสบาย พร้อมกับ ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาในใจ เบาๆ สบายๆ ง่ายๆคล้ายๆกับบทสวดมนต์ ที่เราคล่องปากขึ้นใจอย่างนั้น เราไม่ได้ใช้กำลังในการท่อง แต่เหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เป็นเสียงสำนึกลึกๆที่ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ดังออกมาจากบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสๆดังกล่าว สัมมาอรหัง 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 ภาวนาเรื่อยไปกี่ครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้งจะต้องไม่ลืมนึกถึง ดวงใสๆเพชรเม็ดหนึ่ง เพชรเม็ดเล็กๆใสๆที่กลมรอบตัวมันดวงแก้วนะ ทำควบคู่กันไปอย่างนี้ จนกว่า จะเกิดความรู้สึกว่า เราไม่อยากจะภาวนาต่อไป หรือลืมภาวนาไป แต่ใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้มีอาการอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ คอยรักษาใจให้หยุดให้นิ่งอย่างนั้นเรื่อยไป แต่ถ้าหากว่า ใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็ ถึงจะย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ส่วนใครที่ ไม่ชอบ กำหนดบริกรรมนิมิต พอนึกทีไรแล้วก็มันปวดที่ศีรษะ มึนตึง อดเอาลูกเด็ดตากดลงไปดูไม่ได้ ก็ไม่ต้องนึก ไม่ต้องนึกบริกรรมนิมิต หรือบางคนช่างสงสัย เวลาใจหยุดนิ่งแล้วน่ะ เราจะเห็นชัด เหมือน เราจำลองเอา ภาพ ดวงแก้วใสๆไว้ในกลางท้อง อดสงสัยไม่ได้ว่าคิดไปเอง หรือว่ามันเห็นขึ้นมาจริงๆถ้ามีอัธยาศัยอย่างนี้ก็ไม่ต้องกำหนดภาพใดๆเลย วางใจนิ่งๆหยุดใจนิ่งๆอย่างเดียว สบายๆหรือใครถนัดนึกเป็นองค์พระก็ได้ เป็นพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นได้ทั้งนั้นเลย เพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจเนี่ยหยุดนิ่งๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนี่แหละ จะทำให้เราเข้าถึงความสุขภายใน และก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นให้ประคองใจ ประคองใจไปเบาๆ สบาย ผ่อนคลาย ประคองใจไปเบาๆ สบาย ผ่อนคลาย ถ้าทำถูกต้องเนี่ย ใจจะต้องไม่อึดอัด ไม่คับแคบ มันจะตัวมันจะโล่งโล่ง โปร่งเบา สบายกาย สบายใจ แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม มันจะสบาย แล้วเราก็จะไม่คำนึงถึงเรื่องเวลา มันจะลืมความปวดความเมื่อยไปเลย อยากจะอยู่กับความสบายอย่างนั้น ตัวมันจะโล่งโปร่งเบาสบาย นี่ถูกหลักวิชาแล้ว ก็ให้ทำใจนิ่งๆต่อไป หยุดก็นิ่งต่อไป ไม่ว่าความโล่งโปร่งเบาสบายนั้น จะยังอยู่ในความมืด หรือ อยู่ๆความสว่างก็เกิดขึ้นมาก็ตาม ก็ให้นิ่งต่อไป อย่างเดียว นิ่งอย่างเบาสบาย อย่าทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้น ถ้ามีภาพอะไรมาให้ดู จะเป็นภาพอะไรก็ตาม ให้ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเฉยๆ สบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้น ให้หยุดนิ่งเฉยๆ สบายๆ ไม่ว่าจะมืดหรือสว่าง หรือมีภาพอะไรมาให้ดู ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ให้หยุดใจกันไปอย่างนี้ ฝึกกันไปเรื่อยๆ นี่คือกรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริงของเรา ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติ การทำอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ใจของเราเนี่ยบริสุทธิ์ จะหลุดพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย มันจะบริสุทธิ์ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้น เมื่อใจบริสุทธิ์ เกิดขึ้นในระดับที่เราเห็นดวงใสๆชัดเจนแจ่มใส และความสุขก็จะพลั่งพลูออกมา อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ความสุขที่เราแสวงหามาตลอดชีวิต มาอยู่ที่ใจหยุดใจนิ่งนี่เอง ความสุขมีอยู่ที่เดียวคือตรงที่ใจหยุดใจนิ่ง นอกนั้นไม่ใช่ เราจับหลักวิชาตรงนี้ให้ได้ ซึ่งตรงกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดนิ่งอย่างเดียวนี่แหละจะเข้าถึงความสุข ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่สุขเล็กน้อย สุขปานกลาง กระทั่งสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าบรมสุข จะต้องเกิดขึ้นจากใจ หยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อลูกทุกคนเข้าใจกันอย่างนี้ดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็ให้ตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่ง อากาศในตอนเช้ากำลังสบาย เหมาะสมที่ลูกทุกคนผู้มีบุญ จะได้ปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ให้ตั้งอกตั้งใจกันให้ดี เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ